ใครจะรู้ว่าคลิปแบบนี้ตัดต่อง่ายมากๆ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า
เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องแล้วหาต้นไม้ใหญ่ไว้แบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆถ่ายคลิปตามนี้ได้เลยจ้า เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า
ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะเก็บพื้นหลังเอาไว้ใช้งานก่อนค่ะ จิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึง กดค้างที่คลิปตรึงแล้วลากไปไว้ด้านหลังค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆต้องการจะให้หายตัวไปค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ เราจะได้คลิปออกมาในลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำคลิปนี้ให้เนียนขึ้นค่ะ เพื่อนๆเห็นสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงรอยต่อคลิปไหมคะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Mix กดเครื่องหมายถูกค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปวิดีโอไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ